สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในรายการสนทนาภาษาแพะนะคะ แล้ววันนี้ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ คุณป้าศรีนะคะ เราจะมาคุยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสนทนา สนทนาภาษาแพะก็คือในเรื่องของการเลี้ยงแพะนะคะ ท่านผู้ชมตามดิฉันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าศร
สวัสดีค่ะ
ี อ่านี่นะคะคุณป้าศรีอ่าอยากจะทราบว่าคุณป้าศรีเลี้ยงแพะมานานแล้วหรือเปล่าคะ
เลี้ยงมานานแล้วค่ะ
อ่าแล้วเลี้ยงแพะเนี่ยมีความยากง่ายหรือว่า เป็นอย่างไรบ้างคะการเลี้ยงแพะ
ยากไหมก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราต้องดูแลมันหน่อยเหมือนลูกอะค่ะ ถ้าเกิดมาแล้ว ตอนเด็กๆก็ต้องป้อนนม แล้วก็ถ้าสมมุติโตขึ้นมาก็จะมีโรคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อ่าแล้วอ่า โรคส่วนใหญ่ที่พบในแพะของคุณป้าศรีจะมีโรคอะไรบ้างคะ
โรคที่พบนี่ก็คือ ไม่สบาย ตอนแรกก็ไม่สบายก่อน แล้วก็จะมีพวกพยาธิ ขาหัก
มือสั่นรู้สึก
แล้วก็เอ่อ ขี้ขี้ถ่ายเหลวอะค่ะ
อ่าแล้วเอ่อตอนนี้มันมีข่าวอะคะว่าอ่าแพะตายอ่าแพะล้มตายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบว่าของคุณป้าศรีนี่อ่ามี อ่าแพะตายบ้างหรือเปล่าคะแล้วคุณป้าศรีทราบได้อย่างไรว่า แพะตายค่ะ
ค่ะ ก็แพะส่วนใหญ่ที่จะที่ตายเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงฤดูฝน
อ่า
ถ้าฝนตกหนักเนี่ยก็คือจะเริ่มมีอาการแล้วไม่สบาย ซึ่งแพะของป้าศรีอ่ะเป็นการลงทุนต่ำคอกเรือนหรือเอ่อโรงเรือนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไม่ไม่ได้มาตรฐานเหมือนของคนที่แบบใช้ทุนสูงๆของป้าศรีก็คือคอกเล็กๆเตี้ยพอแพะจะไปกินหญ้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเดินลงมาพอฝนตกมันก็จะเหยียบเหยียบขี้ของมันเอง ตัวนู้นเหยียบตัวนี้เหยียบปนปนปนกันไปโรคมันก็จะเกิดขึ้นง่าย เอ่ออาการแรกมันก็อาจจะไข้ก่อนนะคะ ถ้ามันไข้อย่างเงี้ย เราก็ต้องสังเกตดูว่ามันไข้กี่ตัว บางทีมันอาจจะเป็นโรคระบาดด้วยหรือเปล่า แล้วก็ ต้องเฝ้าระวังอะค่ะ ถ้าช่วงฝนตก
อ๋อค่ะอ่า เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะอ่าสุดท้ายคุณป้าศรีมีอะไรจะฝากถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ หรือเปล่าคะ
ค่ะ โรคนะคะ ฝากถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะทุกคน โรคที่เกิดจากในเกิดเกิดจากแพะเนี่ย ถ้าเราถ้ามันไม่สบาย เราก็ ฉีดยาแก้ไข้ให้มันนะคะ เข้าปากไปเลย เพราะมันจะไม่ค่อยเอ่อให้เราฉีดหรอก เราต้องแอบแล้วก็ฉีดเข้าไปในปากมันเลยให้มันกิน ถ้ามันขี้ ขี้รั่วหรือว่าถ่ายเหลวนะคะ เราต้องมี กากน้ำตาลกากน้ำตาลเนี่ยจะช่วยให้แพะถ่ายเป็นก้อนปกตินะคะถ้าแพะเป็นพยาธิเราต้องทำยาดองอันนี้เป็นสูตรของป้าศรียาดองตัวนี้นะคะจะประกอบไปด้วยฉี่ฉี่ของคนเนี่ยฉี่ป้าศรีเนี่ยแหละกับแฟนป้าศรีเนี่ยแหละนะคะแล้วก็
ค่ะ
เหล้าแล้วก็หญ้าเอามาดองแล้วก็ฉีดให้มันกินรับรองแข็งแรงค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะสูตรลับใช่ไหมคะ <laughs> อ่าเกษตรกรท่านอื่นก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ
ใช่สูตรลับค่ะสูตรลับ
อ่าสุดท้ายทางรายการก็ขอขอบคุณคุณป้าศรีมากเลยค่ะ ที่ให้ความรู้นะคะ แล้ว อ่าติดตามชมใหม่อ่าในรายการสนทนาภาษาแพะในวันและเวลาเดียวกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ